พวกเราจะติดอยู่ในคุกนานแค่ไหนเนี่ย
ไม่รู้ดิ
ฉันไม่อยากอยู่ในนี้เลยอะ
งั้นก็แหกคุกดิพี่บัว
เออวะตั้นความคิดดีนะ
แล้วทำไงอะ
ผมว่ามันน่าจะไม่ยากนะมันเป็นแค่กระดาษลังเดี๋ยวผมจะลองต่อยดู
อะ
อุ้ย
โอ้โห
เอาใหม่เดี๋ยวลองใหม่
โอ้โห
โอ้ย
อุ้ย
มันก็เป็นรอยอยู่นะ
ใช่
เออมือผมเนี่ย
โอ้ยตั้นตั้นหนามาก
เป็นรอย
เธอลองดูดิ
ไม่ได้ เจ็บแก
เนี่ยที่มันหนาขนาดเนี้ยเพราะมันคือคุกกล่องกระดาษหนึ่งร้อยชั้นไงล่ะหนามาก
ทำไมมันออกไม่ได้เนี่ย
แรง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 โอ
อุ้ย้ตั้นเจ็บไหม
มันดูเลย
โอ้ย
อื
โอ้
ม
ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
ได้คุกค่ะโอ้ยโอ้ยตำรวจได้ป่ะ
คิดจะแหกคุกเหรอไม่มีทางรู้ไหมคุกเนี้ยมีความแข็งแรงความหนาถึงร้อยชั้นเลย
ฮะ
ฮะร้อยชั้น
ร้อยชั้นเลยเหรอ
เหนื่อยหน่อยนะถ้าจะแหกไม่ได้แต่ไม่มีทาง
นี่พวกเราต้องทำไงดีอ่ะบัวตั้น
อยู่ที่นี่ไงจนกว่าจะพ้นโทษไง
จะได้อะ
แล้วต้องจำคุกกี่ปีอะครับถึงจะพ้นโทษ
ก็ตามคดีแหละทำผิดอะไรไว้อะก็รับโทษตามนั้นแหละอะไรก็ไปสู้ในการชั้นศาลแล้วกัน อืมเอาเข้าไป ไม่มีทางหรอก
อ้าว
โอ้ย
กระดาษร้อยชั้น หนาสักขนาดนั้น
โอ้ ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึงจะได้
นี่นี่นี่ตั้น
Let's go let's go let's go
หมดหวังแล้วพวกเรา เฮ้ยบัว ตั้น มาดูนี่เร็ว
เฮ้ย
น่าจะเป็นกล่องเครื่องมืออ่ะ งั้นเอามาดูนะ หนักมากเลยอ่ะ
เปิดเลยเปิดเลย เฮ้ย
เฮ้ย
เครื่องมือ
เครื่องมือช่าง
อย่างนี้ก็เอาเครื่องมือช่างมาแหกคุกได้ดิ
ใช
เฮ้ย่ เริ่มจากอะไรดีอ่ะ
นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
แหลมด้วย
กรรไกร
มันไว้ตัดไม่ใช่หรอ
ก็เจาะ
เจาะไปเลยไม่ต้องตัดตัดทำไมก็ตั้งร้อยชั้นจะตัดทันหรอ
มา
เอาเลยครับอุ้ย
อุ้ยบัว
เออ
อีกอีกแรงอีกแรงอีก
เออ
เออนั่นแหละนั่นแหละ ไหนขอดูหน่อยขอช่วยหน่อย
อ่าช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มามา
อ๋ออ๋อพังแล้วพังแล้ว
อุ้ยอุ้ยเจาะได้เยอะเลยอะ
โอ๊ย
ไกลคงจะไม่ work อะเราเราลองหาอุปกรณ์อื่นมาไหม
อุ้ยร้อนจริง อันนี้ปะไม่ออก
ไม่ได้เราไม่เล่นนะนี่โยนทิ้งไปเอาเป็นนี้ไหม
อ๋อ
ค้อน
อ๋อน่าจะง่าย
น่าจะได้แหละอ่ะมาเดี๋ยว
พี่บอกก่อนพี่ก่อน
มาเดี๋ยวพี่ก่อนก็ได้ อุ้ย
ไม่ออกแล้วอ่ะ มาพี่ลูก
ไปไปเลย
เอาเอาเอาเลยเอาเลยเอาแรงๆนะแรงๆเลย
ผมออกเลย
เออ
ระวังนะครับ
บัวบัวถอยบัวถอยเออนั่นแหละนั่นแหละ พี่รุ้ว่าต้องเปลี่ยนอุปกรณ์แล้วแหละเดี๋ยวพี่รุ้หาก่อนนะนี่ไง
อะไรอ่ะ
สิว
อันนี้มันเป็นแบบนี้เราก็งัดออกมาเลย
เหมือนที่ฉาบปูนเลยอ่ะ
โอ้บัวเอาแรงๆนี้เราจะแหกคุกนะบัว
ก็นี่แรงๆอยู่
ไอ้แรงๆเออเออเออฉันว่าไม่ work ว่ะ
ไม่ work ว่ะ
ต้องหาอะไรและ
อะไรอื่น
เอ้ยเดี๋ยวขอลองได้ปะ
ไอ้นี่เหมาะกับตั้น
สลับมือครับ
สลับมือ
ขอลองหน่อย เอ้ย
อ๋อ โอ้ยเจ็บเจ็บแทนเลย
เอ้ยแรงมากเลยแต่แต่มันยังไม่พออ่ะขอหน่อย
อ่ะมาบัวลองทำไงทำไม่ได้ทำไงทำไม่ได้เลยบัวเราต้องไงเอาคุก
มันต้องงี้เชียว เธอก็ไม่ได้
ใครบอกไม่ได้
เออว่ะง่ายจริง
จะได้ออกไหมอ่ะ
ผมว่ารู้แค่นี้เพราะเราออกไม่ได้แน่
ใช่ใช่เอาตั้น มา
หาอุปกรณ์เพิ่มด้วยนะ
เราลองเอากันไก่อีกครั้งไหม
เออที่จะเอาอยู่
มาตั้นออกไป
เจอแล้วออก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 
โอเคโอเค
ไอ้
เออนั่นแหละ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 ทำเป็นสัญลักษณ์ไว้ก่อนมาตั้นลองไปหาอุปกรณ์อื่นที่เผื่อจะช่วยอะไรได้
ก็ได้แล้วก็ได้แล้ว
นี่ผมได้ค้อนมาพี่รุธค้อนยางครับวันนี้
โอ้
อย่าเข้ามาใกล้นะอย่าอุ้ย
โหตั้น
หัวมันหลุดเลยอ่ะ
ถามจริงนี่แรงขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่ามาหลังกันนะอย่ามาหลังกันนะพี่รุธอย่ามาหลังกันนะ
มาบัวตั้นโอ้ยตั้นเอามีดเลยเหรอ โอ้ย
เอาเลยมีเหรอ
เดี๋ยวสลับ
อ่ะเอาเลย
นี่ทุกคนหลบนะ
อ่ะ
อย่ามาเยอะนะพี่
อ่า
อย่าให้ค้อนอย่าให้ค้อนร่วง
นี่ไง นี่ไง
เอาหัวนะระวังหัวนะครับ
โอ้โหโอ้โห
เอ้ย เอ้ย
โอ้โหตั้น
ได้ขอหน่อยดิขอหน่อยดิ
มาบัว
โอ๊ยมันยากเลยเว้ย
บัวเราต้องแหกคุกให้ได้นะบัว
เออนี่พยายามอยู่
โอ้ยมา
ชายสิง
เราไม่ใช่ว่าคือเลยแก
เออ
เออเออ
เออเออ เออ
เออ
เนี่ยพวกเราได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะดูดิ
ค่อยมีความหวังขึ้นมาหน่อย เฮ้ย จำได้ไหมว่าเรามีน้ำอยู่น้ำที่เรากินเหลือกันไง
เออไหนบัวลองไปเอามาดิ
ใช่ครับ
นี่ไงนะมาเอาเร็วเราอ่ะต้องสาดน้ำเพื่อกล่องกระดาษลังอ่ะเปียกก่อนหลังจากนั้นมันก็จะง่ายขึ้น
โอเคมาพวกเราต้องหลบก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงพวกเราต้องหลบก่อน
มาหนึ่ง สองสาม
เอออุ้ย
บัว โดนพวกเราหมดเลยเนี่ยเห็นไหม
ขอโทษไม่ตั้งใจเดี๋ยวเอาใหม่นะ
โอ้โห
ขอโทษ
ตา
เราไม่ตั้งใจ
บัว ต้านเป็นไรไหมนี่ไม่ได้โดนดุกล่องกระดาษแล้วเนี่ยโดนพวกเราเต็มหมดแล้ว
ระวังนะครับเอาเอามือปิดหัวดีๆเดี๋ยวไม้กระบองหลุดครับ
ใช้นี้ work สุดช่วยบัว เออ เออลองทำดิ
โอ้ยบัวถามจริง
เออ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  เออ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 
เอ้ย
อุ้ย ไอ้เจ้าเออเออขอลายเส้นหน่อยค่ะ
เอาต้านนะ ตาต้านแล้ว อ๋อ
ไอ้ไอ้
พังพัง
ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้
โอ้โห
ไอ้ไอ้
เอ้ยอุ้ยบัวตันตันตัน
เสียงดังกันเลยเว้ย ทำอะไรอ่ะว่างนักเหรอ
ไม่ฟังค่ะ
ไม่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 
ไม่ทำอะไร
ไม่ทำอะไรครับผม
ไม่ทำอะไร ทำไม
มีพิรุษนะ
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีเลยไม่มีอะไร
ไม่มีครับ
แล้วไปยืนพิงกำแพงทำไมอ่ะ
คันหลังครับพอดีคันหลังเนี่ย
ข้างหลัง
คันหลัง
แล้วทำไมไม่ผัดกันเกาล่ะ
ไม่
ก็มันพอดีคน
ก็ไม่ไม่มือมือโดนกุญแจนะเดี๋ยวเขาไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ใช่ครับ
ไม่คิดจะแหกคุกแน่นะ
ไม่ไม่อะใครไม่ไม่อยากใครอยู่ในคุกก็สบายดีอ่ะ
ไม่ครับใคร ใครจะแหกคุกครับ ไม่ไม่
แล้วนั่นอะไรอ่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะอะไร
เออพวกเราหลับอยู่ตื่นมาก็เห็นเป็นแบบนี้เลยครับก็
ใช่ครับ
ไม่มีนะคะไม่มีใครกล้าแหกคุกเลยใครกล้าเอาของเครื่องชั่นแล้วก็มาแหกคุกกันคะหรือเอาค้อนมาทุบๆหรือเอาเลื่อนมาตัดๆหรือว่าเอาเอากรรไกรมาทิ่มๆมันก็ไม่มีเลยค่ะไม่มีใครทำเลย
ใช่ครับ
อืมนั่นมันรูอะไรอ่ะ
เออ
อ๋อรูหนูแท้ครับ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ตาฝาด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 ไงตาฝาด
ไม่ใช่พวกเราแค่พวกพวกมันมัน ใช่ใช่ตาฝาดตาฝาด
เก็บกวาดให้เรียบร้อยเลยนะ
เออใช่ครับครับ
เดี๋ยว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 
เออ
ขอแล้วนะอย่าเสียงดังนะเอะอะรำคาญรำคาญมาก
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย
เออเออไม่มีโอ๊ย
คันหลังกันทุกวันเลยนะ
คันมากเลย
เมื่อกี้ก็คันหลังอันนี้คันอะไรอีกอะฮะ
ใช่ครับไม่ได้อาบน้ำนานครับก็เลยคัน
ครับ ใช่ครับไม่ดับน้ำครับ
อย่าเสียงดังนะ
ครับ
ครับ
ไปแล้ว
เก็บตั้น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 
หุ้ยหุ้ย โอ๊ย
เดี๋ยวบัวออกไปเรามีอุปกรณ์หนึ่งรู้สึกเร็วตั้นเร็วเราจะได้ออกจากที่นี่ไหมเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ย
เอาจริงที่เราสาดน้ำอ่ะมันก็ได้ผลอยู่นะมันทำให้เราสามารถแหกคุกได้เร็วขึ้นแล้วเราจะเอาน้ำจากไหนอีกอะ
ฉันรู้แล้วเอาน้ำจากไหน
เออเสร็จยังรถ
ยัง
เอ้ย เอ้ย หมดหรือยังพี่รุธหมดหรือยังถ้าจะเยอะๆขนาดนี้ไปหาหมอเถอะ
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว นี
ไอ้อีเออ
่ มาเดี๋ยวฉันจ่ายเองก็ได้เจ้าของจีของเราหนึ่งสองสาม
เปียกไม่ว่านะครับเนี่ยเหม็นด้วย
โอ้ยอย่าคิดมากนะเนี่ยเอาตัวรอดให้ได้ก่อน หนึ่งสองไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออหน้าหนู
เออเออ เออ
เอาบัวเอาไป
เอามาเอามา
แยกคอหลุดมานะ
โอ๊ ยไม่มีแรงโว้ย
บัว
เออเออ
สู้ดิวะอีหญิง
ไอ้ไอ้ต้นมาเร็ว พี่ไม่ไหวแล้ว
นะครับ เฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้
มาตั้งเดี๋ยวรู้ช่วยมาเดี๋ยวรู้ช่วย โอ้ย
ฉันคือฉันมาทำอะไรที่นี่
ให้หมดก่อน
หัวแล้วน้ำมันลื่น
แกเอารูเดิมก่อนเด้อ
นั่นเยี่ยวลื่นบอกแล้ว พี่รุธเดี๋ยวให้จังหวะนะจะได้ไม่ต้องเครียดกว่าเดิม
มา
หนึ่งสองสามตะละตะตะตุ่มตะตุ่มตะละตะตุ่มตะตุ่มตะตะละตะตุ่มตะ
ตึม
ตะตุ่ม
ตึม
โอ้ย
ตะ
พอเหอะเนี่ยไม่รู้จะเสร็จตอนไหนเนี่ยมัวแต่เต้นอยู่ได้
โอ้ยมัน
เฮ้ย จ้า
โอ้
ไอ้ยาพิจารณา
อ่ะเต้นไป
แก
เอสเอส เฮ้ยเจอรูแล้ว
เฮ้ยไหนไหนไหน
พูดไหนกันรู้หน่อย
นี่ครับ
เฮ้ยจริงด้วย
วู้
เฮ้ยเฮ้ยพี่ได้ออกจากคุกแล้วบัว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่ดูเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตั้นตั้นไปดูหน่อยตั้นไปดูหน่อย
โอเคครับไปดูกัน
อ่า
นี่นะครับผมเออและอีกเฮ้ยจะรู้แล้วครับและอีกอีก
ได้ได้
เอ้ย
เอาตั้นตั้นมาช่วยตีหน่อยเร็ว
โอเคครับ
เอ้ย
บัวทำไร
เจาะรู
แกมัน
แกช่วยหน่อยดิ มันต้องมีอุปกรณ์อื่นอีกดิ เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้รถรถอันนี้อันนี้เลย
ลองนะครับ
เออ มาเลยตั้นมา
อ่ะตั้นไปเถอะเร็วตั้นสู้ๆ
อุ้ย
ตั้นสู้ๆอ้ายกลัวเหมือนกันเนี่ยคนข้างหลังก็กลัวเหมือนกัน
ออกแล้วออกแล้ว
โหเป็นรูเลยตั้นเอาอีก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 
มาให้บลูช่วยไหมให้บลูช่วยไหม
ได้ครับ
ชื่ออะไรอ่ะแกเหมือนต้นเพลงอ่ะ
อ่าตั้นถือนะเดี๋ยวกูจะถีบ
พี่มันจะตายแล้ว
หนึ่ง
เดี๋ยวลองใส่มือเข้าไปนะครับว่าจะออกได้ไหม อ่ะออกได้แขนก็ออกได้แล้วต่อไปเหลือแค่ตัวหัวแค่นั้นเอง
ทำไรอ่ะ
ทำอะไรบัวอ๋อทำอะไรตั้น
เอาขาออกไม่ได้ครับ
อุ้ยบัวเขาออกได้
ไปออกออกออกไป
อ๋ออ๋ออ๋อ
ต่อไปก็ได้เวลาของเลื่อยมาไม่ไหวแล้ว
ระวังนะแก
ไปกันเลยพี่ไปกันเลย
วีบัวบัวพอก่อนพอก่อน นี่
ได้แล้ว
อุ้ยจะได้ออกจากคุกแล้วเนี่ยเอ้ยดีใจอะนะมันนะมันออกไม่ได้จริงอุ้ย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 อ่ะ เย้ออกจากคุกได้แล้วโว้ยอุ้ยมาบัวมาเร็ว ได้ไหมบัว
มั้ง
โอ้ยอุ้ย
ออกง่ายอ่ะ
yes
โอ้
เย้
ได้แล้ว
ตันตันมาเร็ว
มาเร็ว
มา
ตันเดี๋ยวผู้คุมมาเร็วเร็ว
เฮ้ย ไปติ
เร็ว
ไปติ
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเฮ้ยเร็ว
อ้าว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 
เฮ้ย อ้าวไปวิ่งวิ่งผู้คุมมาผู้คุมมาแล้วผู้คุมมา
เฮ้ย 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 หนีไปได้ไง